โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับแผงลอตเตอรี่
พี่โจ ยามิ ราเมระยะ ทองทองไหลมา กัน
เฮงๆรวยๆในตัวเลขเลขหางประทัดทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับพามาเปิดเนตรนะครับผม ที่วัดตะกุดเครือปอกนะครับอำเภอจักราชนะครับผม ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ครับ อันนี้มาเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผมผมจะพามาดูอ่าเขาเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับ เขากำลังเริ่มพิธีนะครับตอนนี้ ก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ ครับนี่นะครับผม
คุณโชคชัยจำปาโพด้วยนะครับผู้จะสร้างนะครับ
อ่า นี้เป็นพิธีเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดูคนนะครับผม นี่นะครับ
หลังจากสุดจุดเสร็จแล้วนะครับก็กลับนิมนต์ท่านด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับ จะได้ทำการเจิมเทียนมหามงคลทั้งเก้าสี ก่อนที่จะสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเป็นลำดับสืบไปนะครับ
อันนี้เขาเหมาหรือว่ายังไงนั่น นั่นน่ะ
ค่ะเขาเหมาค่ะ
อ๋อเขาเหมาเนี่ย
ใช่ค่ะเขา
เขาได้เลขยัง
ใช่ ยังค่ะยังค่ะ
<laughs> เนี่ย <laughs> นี่นี่ นี่กับสองแผงสามแผงนี่ทำอะไรนอนี่ อัน
ขายดีค่ะวันนี้
อันนี้อันนี้ทำอะไรกันนอนี่ โอ้ นี่ครับขนาด อ่าตอนเย็นนะครับนี่ครับนี่
วันนี้คนมามากนะคะมากเราต้องเตรียมลอตเตอรี่ไว้
ก็ยัง ยังเตรียมขายลอตเตอรี่อยู่นะครับ
พันห้าร้อยใบนะคะคนมาสองพัน
โอ้โห นี่นะครับแผงลอตเตอรี่ไม่ยอมกลับบ้านกันเลย
ไม่กลับนะคะ
อ่าไม่กลับเลย
พี่รามก็ได้
<laughs> นี่ครับรอขายในงานนะครับ ดึกแค่ไหนก็อยู่รอนะครับ นี่
เราต้องสู้นะคะ
นี่โอ้โห นี่ครับคนสู้ชีวิต
ถ้าเราไม่สู้อดตายค่ะ อันนี้เฟซบุ๊กอันนั้น ยูทูบ นั่น ยูทูบ
ขายดีไหมขายดีไหมนี่
ขายดีค่ะ
เห็นไหมครับ
ขายดีมากขายดีมาก
ขายดีมีมีงานขายดีเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ
นี่เห็นไหม มาเด้อมาเด้อใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ในงานนี่
ช่วยกันนะคะ รางวัลอยู่เครือปองนะคะงวดนี้
วัดตะขุดเครือปอกนะครับอยู่อำเภอจักราช
อันนี้อาจารย์แจ้มานะคะ
อาจารย์แจ้มาด้วยนะครับวันนี้ อาจารย์แจ้มาด้วยมาร่วมพิธีด้วย
มาขอบารขอพรบารมีท่านได้นะคะ
เปิดท้าวเวสสุวรรณนะครับวันนี้ อูจังพาเพลินก็มานี่
ไม่
มาทำอะไรครับอูจัง
มาเดินเล่น
เอามาเดินเล่น ว่าสั้น อาใจเย็นนะครับแผงลอตเตอรี่ใจเย็นนะครับนั่น
พี่ปาพี่ปา คืนนี้เราต้องดังแน่เลย คนกดไลค์กดแชร์เป็นล้าน เออ กินข้าวกินน้ำกันยังเนี่ย
เนี่ย
ข้าวข้าวปลาไม่ได้กินเลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยเลยครับ
มากินของฟรีค่ะ
อ๋อข้าวปลาไม่กินเรามากินของฟรี
ใช่ค่ะก็แจก
เขามีมีโรงทานเนาะ
ใช่ ขึ้นเวนเพิ่นว่า
โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับแผงลอตเตอรี่
พี่โจดูแป้งเจิมก่อนเดี๋ยวให้ท่านเจิมก่อน
โอ้ รางวัลเยอะครับคนเยอะรางวัลก็เยอะ เป็นไงครับขายดีไหมครับ
เจิมเทียนนพเคราะห์จะได้ให้เจ้าภาพไปจุด
โอ้คนเดียวสามแผงเลยเหรอ โอ้ครับคนเดียว สามแผงเลยนี่
พอขายไหมเนาะวันนี้
แค่นั้นนะดิสามแผงนี่จะพ่อบ่
ตามันพารวยไง
จะพ่อจะพ่อขายบ่เนี่ย
พอพอหรอก โอ้ยสามันมันทำไมไม่ใส่แว่น มันค่ำแล้วไง
เดี๋ยวขอเปิดทางนะครับให้ท่านอาจารย์ปองท่านได้เจิมเทียนก่อนนะครับ
วันนี้
แสงแล้วไง
วันนี้คำแล้ว
ตามันไม่ใส่แว่นแล้ว
จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ
เขาได้เลขยัง
ยังรอนี่เดี๋ยวรอรอไปค่ะ
เนี่ย อ๋อนี้เป็นพิธีเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดูคนนะครับผม
ลำดับต่อไปนะครับจะขอกราบเรียนเชิญนะครับคณะเจ้าภาพ ลำดับต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีการในการสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ได้น้อมน้อมตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยอีกครั้งจะได้ทำการรับศีลเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ สวากขาโตภควตาธัมโธัมมังนัมสสามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
รอเขานี่เด้รอเขาเลิกนี่เด้
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นั่นเด้อ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
รอเขาเลิกมา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จักทุ่มนะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
สองทุ่ม ก็พิธีจะเสร็จประมาณสองทุ่มนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังส
ิ
นี่นะครับ
รณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ตติยัมปิพุทธังสร
ิ ทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุวิปติปฏิภา
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต เวนัสดาโสเทภวันตุเตภวตุสาภมัง ตุสาภเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสเทภวันตุเต
สาธุ
ตะกระพิรสติเป็นกมันกเจนวันตรสเปตกระวิวารันราชติราชติราโมตรสเปนกโรตระมันกมันตรสทุตวัตกรุตรสมเจเกเวกันนโรตมันติกระบันตุรสปะกุนิวังนรสันติวิโรตรสเปนพระอุตรมันติกราชติราสติตกระอิตกระอันตกระยินกระจโมตรสปุตุรินิกระอินกระ กระติราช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 นังราชตอุตรสมุตุริยนกระอิตกระจตกระมันรสปุตุริกันกระอัตกระกินวันตกระสมุตกระอิติปันตกระสมุตกระโส ตอนมีรสันติกรินกระโมตุรสตินกระ นรสัตวินมโรตรสัมมติกระสัติกรินกระมตุรสติกนารยนังนาอันตกระเจติกระสัตตปนิโรสุตกรินานรราตานาริยรัญญรัญญรัญญกระรสัติกระนกระตรสัติกระนมโร นรสัติปินพระองค์รสันนังรินานาจา กรัน
เดี๋ยวเราจะได้ เบิกเนตรองค์ปู่เวสสุวรรณโนนะครับ ทุกท่านอธิษฐานนะครับอธิษฐานได้เลยนะครับ มหาฤกษ์มหาชัย
ปตวิโภคเร ปตาทินาปตา นิกาตาวานรปันตาเต ปาทาคิเน
จากศีรษะก่อน ถือไว้ในมือ เราจะได้น้อมถวายองค์ปู่เวสสุวรรณด้วยกันนะครับฝากไว้ในพระพุทธศาสนา นะครับ ทุกท่านสาธุการพร้อมกันสามครั้งดังๆสาธุสาธุสาธุ จะได้กล่าวคำถวายปัจจัย สาธุ เงินยอดใบสีนะครับทั้งหมดทั้งมวล หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับจะได้น้อมถวายนะครับหลวงพ่อมงคล นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพถวายพระเจ้าภาพจุดเทียนนพเคราะห์นะครับเจ้าภาพจุดเทียนน้ำมนต์นะครับ รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อมงคลนะครับท่านเจ้าอาวาสได้นะครับติดต่อรับกับท่านได้เลยนะครับ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับท่านที่มาแล้วคนไหนดวงดี นะครับใต้เก้าอี้จะมีรางวัลอยู่นะครับ ก็ดูใต้เก้าอี้นะครับแล้วก็รับรางวัลได้ที่ท่านพระอาจารย์จตุพัฒน์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาด นะครับใต้เก้าอี้จะมีกระดาษอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เรามากับดวงนะคนไหนดวงดีก็ได้รับของไป นะครับอาจจะอย่าเพิ่งดูนะครับอย่าเพิ่งดู เก้าอี้เสริมเสียทีเขาไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเงินหนึ่งร้อยบาทก็ไปรับกับอาจารย์บอกมีวัตถุมงคลแช่น้ำมนต์ให้ วันนี้อาจารย์บอกจะรดน้ำมนต์เนาะแต่หลวงพ่อมงคลจะเมตตา อ่ะ ลำดับต่อไปตั้งใจกรวดน้ำแล้วก็รับพรก่อนนะครับคุณโชคชัยพี่แจ็คเรียนเชิญไปกรวดน้ำก่อน
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถา อาคาปัต พะโมทติสุนาคาตังสมังคลังนุภาปาตังโสน สุขโนสมวันตันจะโสเยตังพระมจาเรสุภทัง กายกรรมังวาจากรรมังปะทา เกนังมโนกัมมังปเนเทเตปทาเกนาปทา เนกาตาวานล
ยืนถือได้เอาไว้ ใครมีธูปมีดอกไม้ดอกกุหลาบผ้าแดงก็ถืออธิษฐานเอาไว้นะครับจะได้อธิษฐานพร้อมกัน อ่ะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันขอพรปู่เวสสุวรรณก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกท่านว่าตามปุตตะกาโม ละเพปุตตัง
นะเพปุตตัง
ธน กาโม
นภกาโม
ละเพทนัง
นะเพทนัง
อัตถิกาเย
อัตถิกาเย
กายะยายะ
กายะยายะ
เทวานัง
เทวานัง
ปิยตังสุตวา
ปิยะตังสุตวา
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยมราชาโน
ยะมาชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อะหังสุขโต
อะหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกา
จตุมหาราชิกา
ยักขพันตา
ยะขาพันธา
ภัททภูริโต
ทัคคะภูทิโต
เวสสะพุทธะ
เวสาพุสสะ
พุทธังอรหังพุทโธ
พุทธังอรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เวสสะพุทธะ
เวสสะพุทธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
กิตติมันตัง
กิตติมันตัง
เอหิลาภัง
เอหิลาภัง
เปิดท้องพระคลัง
เปิดท้องพระคลัง
มหาสมบัติ
มหาสมบัติ
เวสสะคือเงิน
เวสสะคือเงิน
พุทธะคือทอง
พุทธะคือทอง
นะโมเรียกข้าวของ
นะโมเรียกข้าวของ
พุทธายะครอบเกล้าเหนือหัว
พุทธายะต้องเกล้าเหนือหัว
ไหลมาสู่ตัวข้าพเจ้า
ไหลมาสู่ตัวข้าพเจ้า
มามา
มามา
ไหว้แล้วเฮง
ไหว้แล้วเฮง
ไหว้แล้วรวย
ไหว้แล้วรวย
ไหว้แล้วสำเร็จ
ไหว้แล้วสำเร็จ
สาธุ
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 จับได้สายสิญจน์เอาไว้เตรียมที่จะเด็ดได้ ขออานิสงส์ ในการบวงสรวง
อานิสงส์ ในการบวงสรวง
ถวายองค์ปู่เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ
ในวันนี
ใน้วันนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของสบายใจ
ออกไปจากตัวข้าพเจ้า
ไปจากตัวข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน
ตั้งแต่บัดนี้
อ้าวกั้นหายใจแล้วก็ตัดได้สายสิญจน์ อ้าวปีพาทพระเจ้าลอยถาด ส่งเคราะห์ส่งโศกส่งโรคส่งภัย ใครจะบูชาวัตถุมงคลนะครับเรียนเชิญนะครับ แช่น้ำมนต์กันหยุด มีดมงคลมีดหมอ อันนี้ให้ประมูลหรือว่าให้บูชา ประมูลเหรอ ใครอยากจะประมูลมีดหมอนี่เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาท มีอยู่เล่มเดียวพระอาจารย์ป๋องท่านเสกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นมีดหมอท้าวเวสสุวรรณ หนึ่งพันบาทใครอยากจะให้เกินหนึ่งพันบาทนะครับ มีไหม อ่าถ้ามีหนึ่งพันบาทจะมีคนรับแล้วหนึ่งคนนะครับ มีใครให้เกินหนึ่งพันบาทไหม หนึ่งพันสองร้อยบาทมาแล้วนะทำบุญกับทางวัดครั้งที่สี่ สองพันทำบุญกับทางวัดครั้งที่ห้านะครับอ่าสองพันบาทนะครับเดี๋ยวรับกับหลวงพ่อมงคลเลยนะครับ อันนี้ทำไมไม่ให้บูชาล่ะ ประทัดเดี๋ยวจุดไกลๆเดี๋ยวให้คนไวๆสักหน่อยเนาะเพื่อความปลอดภัย ปีพาดเดี๋ยวตีเจ้าภาพจงเจริญให้ด้วยนะ ของว่าอย่าพึ่งนะจ๊ะของว่าอย่าพึ่งนะ ใจเย็นๆจ้ะ เดี๋ยวจะแจกทุกคนใจเย็นๆของว่าอย่าพึ่ง หยิบให้กันเด้อ อามาอา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอาก่อนเอามา เอา ใจเย็นๆนะเดี๋ยวของจะมา
ตอนนี้เขากำลังเอาของไหว้นะครับผม
เจ้าภาพใครยังไม่ได้อ่าสาธุ
นี่ ก็พิธีเสร็จแล้วก็จะเอาของไหว้นำกลับไปที่บ้านนะครับ
รางวัลนะครับที่อยู่ใต้เก้าอี้นะครับติดต่อรับที่
นี่ครับ
หลวงปู่จตุพัฒน์หลวงหลวงตะโมด
นะแม่
ด้าน ประพิธีด้าน เจ้าภาพประทัดนะครับเรียนเชิญด้านหน้าหลวงพ่อเจือนะครับอากาศนิมนต์หลวงพ่อปฏิการมงคลได้เป็น ประธานจุดประทัดนะครับขออนุญาตก่อนนะครับ
เอาไปได้เลยจ้ะ เออ
ภาพประทัดนะครับ
จ้าเอา รวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาเอาคนละสามตัวสองตัว ตามจริงอยู่ไกลกับบ้านแต่แล้วนะเนี่ย กองทองไหลมาเทมา อ้าวรวยจ้ารวยจ้าถ้าจุดแถวนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงพึ่งแน่นอน ควันเยอะ เออ โอ้ สงสัย ตอนนี้ อาจจะมองไม่เห็นผึ้งเพราะว่าผึ้งมันบินไปแล้ว โอ้โห บรรยากาศทะเลหมอกวัดตะกรุดกระบอก เอาเดี๋ยวกรรมการ เก้าห้าหก แล้วก็สี่สองนะจ๊ะอ่าหนึ่งใบผ่านไป โอ้อันนี้เชิงที่ออกเบอร์ลาวแล้วดูเวลาก่อนหมดยัง โอ้หมดเวลาแล้ว สี่หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็เลขสามตัวแปดห้าสอง เลขสองตัวหกสาม อ่าใบที่สองไหนหมดอ่ามีแค่สองใบเนี่ย อ่าใครจะมาถ่ายรูปถ่ายเลยจ้ะ
ต้องบังทึบ
สี่สองจ้ะเก้าหกสาม
เก้าห้าหก สองหกสาม
อ่าระวังโคมเทียนนะ
แกชัดแกฉันกำลังที่ถ่ายแกมาส่งตัด เอาแกถ่ายก่อนเอาแกถ่ายก่อน
ไปบวงสรวงกับหมานี่ยืนอย่างนี้สิบสองล้านนะจะบอก เออนี่มาสองร้อยไอ้มา อ่า อ่าสองใบไปเลยสี่ร้อยไปเลยจ้ะเออนี่ต้องอย่างนี้ใจใหญ่ที่รับชับ อ่านิมนต์อาจารย์มงคลดับเทียนเลย เอากรรมการเอากระตังมาแลกอันนี้ทอนอะไรหกร้อยนะพี่เนาะ สองสี่หกเอาหกล้านไปโชคดีจ้า อันนี้เอา ไหน อันนี้ทอน อันนี้หกล้านหรือว่าข้างเคียงก็ได้อย่าตีกัน เป็นยังไง เออไม่ต้องรีบ
มีเลขปิงปองเสี่ยงโชคด้วยนะเนี่ย นี่ครับมีไหข้างล่าง เดี๋ยวมาดูครับว่าได้เลขอะไร เลขปิงปอง นี่ครับเลขปิงปองอยู่ในไหนะ สองตัวนี่ครับกำลังอธิษฐานกำลังขออยู่นะครับ มาดูครับว่าจะได้เลขอะไร ล้วงนะครับ อะไรนะสาม อย่าบอกนะสามเจ็ด อย่าบอกนะสามเจ็ด สามหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน ถูกต้องครับ ได้สามหนึ่งนะครับ เลขปิงปอง นี่ครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมครับผมผมจะขอท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมจะล้วงลูกปิงปองนะครับ ว่าผมจะได้เลขอะไร นะครับผม นี่ครับผมจะขอท้าวเวสสุวรรณนะครับ ว่าหวยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะออกตัวไหนนะครับ ขอให้ไอ้ลูกปิงปองที่ผมล้วงนี้ออกในงวดที่หนึ่งนะครับผม มาดูครับว่าผมจะล้วงได้อะไร ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ สองลูกที่ผมจะล้วงนี้ ขอให้ออกในงวดนี้นะครับ ครับผมก็ พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการเปิดเนตรนะครับ ตอนนี้น่าจะเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับผม ก็นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ได้โชคได้ลาภกันแล้วนะครับผม เลขหางประทัดนะครับ มันสองแผ่น เดี๋ยวเลขหางประทัดผมจะให้ดูในนี้นะครับ นี่นะครับเลขหางประทัด
นี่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  นี่อยู่นี่
ครับไปได้เลยจ้า
นี่นะครับผมเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบสามสามทุ่มนะครับ เสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดติดตามโอสายลุยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เฮงๆรวยๆในตัวเลขเลขหางประทัดทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณครับ